สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่หลายๆคนถามมาเยอะมากเพราะว่าทุกคนก็คือเห็นเล้งแบบใส่สร้อยมานานแล้วใส่สร้อยนู่นนี่นั้นมาแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับก็แบบโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ชมกันมันไม่ใช่กรุทั้งหมดแล้วกันนะครับแต่ มันน่าจะเป็นสร้อยที่เล้งแบบใส่ในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยที่จะหยิบมาใช้แบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังมีอีกจำนวนมากๆอยู่เหมือนกันทั้งแบบมีทั้งแบรนด์แล้วก็ไม่แบรนด์ที่อยู่เมืองไทยอย่างแบบพวกแบรนด์ก็จะมีพวกแบบ Balenciaga อะไรเงี้ยเพิ่งสั่งแบบล่าสุดไปอะไรเงี้ยนะครับคือที่เนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้วสรุปมีที่ไทยเล้งก็เลยให้คุณอะตอมไปซื้อไว้ให้ก่อนอะไรเงี้ยก็มีเก็บไว้อยู่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันอื่นก็จะมีพวกแบบอ่ะ Gucci Hermes อะไรเงี้ยนะครับ Givenchy อย่างเงี้ยยังมีอยู่ที่ไทยชาแนลบางส่วนก็ยังมีอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีพวกที่ไม่มีแบรนด์อะไรเงี้ยแบบแบรนด์ธรรมดาไม่ได้แบบว่า high brand มากก็มีอยู่ที่เมืองไทยเยอะมากดังนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบส่วนหนึ่งละกันนะครับเพราะว่าก็จะมีแบบของแบรนด์เล้งเองด้วยแล้วก็แบรนด์ต่างๆที่เล้งใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแต่ละรูปแต่ละคลิปที่เวลาแบบลงแล้วแบบมีสร้อยเนี่ยทุกคนก็จะต้องถามทุกคลิปว่าสร้อยของอะไรบอกพิกัดหน่อยไหนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะมาพูดถึงกันแล้วก็จะมาบอกว่าในแต่ละชิ้นมันคือยี่ห้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนาะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะหาตามกันได้หรือเปล่านะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับก็คือเล้งจะเก็บสร้อยแบบนี้แหละมันก็เป็นเหมือนการแบบ decorate ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะโอเคก็ งั้นก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวหยิบออกมาทีละอันทีละอันอะไรเงี้ยแล้วกันนะเส้นนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นที่เวลาใส่อ่ะทุกคนก็จะแบบเฮ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเส้นแบบ gummy bear นะครับมาครบทุกสีเลยอันนี้เป็นของ Betsey Johnson ก็เป็นแบบดีไซเนอร์คนแบบอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีตุ้มตุ้มติงติงเนี่ยห้อยอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเวลาใส่ออกมาเนี่ยมันก็จะประมาณนี้มันก็จะเป็นแผงออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือใส่กับเสื้อยืดก็ได้เสื้อกล้ามหรือแบบว่า คือมันใส่ mix and match ได้กับทุกอย่างเลยอะเราสามารถแบบว่าเออแต่งตัวธรรมดาชิลๆแล้วก็สามารถใส่มันอันเดียวก็คือจบได้เลยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันแบบไวๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวหาที่วางก่อนโอเคต่อไปเส้น แป๊บนึงนะอ่ะเส้นนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะพันกัน เส้นนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าใส่แบบง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบ horoscope ของเราเป็นแบบราศีอะนะครับอันนี้ก็เป็นราศีของเล้งเป็นราศีเมถุนอะไรเงี้ยนะครับก็เส้นเนี่ยคือของ Chloe นะครับแบรนด์ Chloe ก็เล้งรู้สึกว่าแบบเออมันก็ง่ายๆดีใส่แบบมินิมอลไม่ได้อะไรมากมายอ่ะ ก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือใส่บ่อยอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำหนักมันเบาแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับใส่เล่นๆอะไรเงี้ยเอออันนี้ของ Chloe นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเล้งขอจัดการพวกมุกมุกไปก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน มุกมีกี่เส้น อ่ะมุกสามเส้นนี้ก่อน นะครับมุกสามเส้นเนี่ยเป็นมุกของร้านเล้งเองนะครับคือซิสโบออมก็คือเป็นมุกที่เล้งอ่ะ ร้อยกับคุณอะตอมเองแล้วก็ดีไซน์เองอะไรเงี้ยนะครับเห็นสีป่ะแสงมันจ้าคือมันจะเป็นอันเนี้ยสีชมพูสลับกับสีขาวอะไรเงี้ยเป็นไข่มุกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าไข่มุกที่เป็นแบบไม่ใช่มุกแท้มันเป็นมุกแบบเขาเรียกว่าอะไรมุกแก้วอะไรเงี้ยนะครับและไอตัวห้อยเนี่ยคือเล้งก็มาห้อยเองก็ไม่ได้มีขายนี่เล้งมา decorate กันเองนะครับแต่จริงๆเวอร์ชันที่ขายอ่ะมันจะเป็นเวอร์ชันแค่นี้ ก็คืออะไรอย่างเงี้ยเป็นสีชมพูนะครับก็จะเป็นแบบใส่ง่ายๆแบบนี้ที่เล้งชอบใส่แล้วก็จริงๆอ่ะตัวล็อกมันจะเป็นแบบนี้สามารถเอามาล็อกกับแมสได้แต่ตอนนี้ก็คือเล้งไม่ได้แบบว่าทำขายแล้วนะครับก็ทำมาล็อตหนึ่งแล้วก็เลิกทำไปอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เพราะว่าคือ ขายคือไม่ได้อะไรเลยทุกคนคือเหมือนตอนนั้นแบบว่างๆโควิดเจอที่อยู่เมืองไทยทำอะไรกันดีวะอะไรเงี้ยคุยกับเธอเธอเราทำอะไรกันดีก็เลยเออร้อยสร้อยขายกันดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนก็คือแบบมาถามเล้งเยอะอะไรเงี้ยว่าเล้งใส่สร้อยของอะไรไอเนี้ยเล้งก็คือของเล้งเองทำเองอะไรเงี้ยนะครับใส่เองขายเองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับ เออแล้วส่วนอันเนี้ย ก็คือเอามาใส่เองไอแผ่นป้ายอันเนี้ย alphabet อันเนี้ยเล้งซื้อจากที่ญี่ปุ่นรู้สึกว่าซื้อที่อะไร อ่ามันเป็นแบบโตเกียว museum หรืออะไรสักอย่างเป็น museum แล้วมันก็จะมีขายพวกของแบบดีไซเนอร์ที่เขาเป็นแบบพวกศิลปินของคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออมันมีอยู่เนี่ยก็เลยซื้อมามันเป็นอะคริลิกน่ารักดีตัว A อะไรเงี้ยนะครับก็เส้นต่อไปนะครับก็คือเส้นนี้เป็นสร้อยของร้านเล้งเองนะครับก็คืออ่าเป็นไข่มุกสีขาวสลับกับ สีขาวเหมือนกันแหละแต่เป็นเล็กกับใหญ่สลับกันอะไรเงี้ยแต่ที่ถามกันเยอะมากเพราะว่าเนี่ยไอตัวที่ห้อยตัว L เนี่ยคือของอะไร ก็คือเป็นของแบรนด์ Burberry นะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบทองแบบเป็นสีทองเหลืองอะไรเงี้ยแล้วก็ มีหนังนะครับที่หุ้มอยู่เนี่ยของ Burberry นะครับนั่นก็มา adapt มาใส่ให้มันดูแบบเออมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นคนแบบ mix and match เอานั่นเอานี่มามามา match กันอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้แบบว่าตายตัวไงนะครับทุกคนโอเค ต่อไปมุกอ่ะมุกอีกเส้นหนึ่งคือเส้นนี้ที่ใส่บ่อยมากแล้วก็รักมาก นี่มันจะมีเป็นแบบว่าเหมือนคริสตัลสีเขียวเหมือนมรกตอะไรเงี้ยนะครับหัวใจอันนี้ของแบรนด์ Celestis นะครับอันนี้เป็นแบรนด์ไทยนะฮะ เส้นนี้รู้สึกว่าตอนนั้นเล้งไปซื้อที่สยามพารากอนอ่ะมันลดราคาอยู่รู้สึกว่าลด ห้าสิบ สี่สิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณเล้งซื้อมาประมาณแบบ สามพัน อะไรประมาณเนี้ยนะครับเล้งจำไม่ผิดอ่ะจากราคาเต็มประมาณแบบ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน อ่ะเออเล้งจำราคาไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เส้นนี้ก็คือชอบมากรักมากเหมือนกันเห็นปุ๊บก็คือแบบเฮ้ยเอา แบบเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่ะเส้นล่าสุดอันนี้มันเป็นเหมือนมูราโน่นะครับนี่มันชื่อแบรนด์ว่าเอ่อเดเมนาอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับแต่เป็นแบรนด์ของอิตาลีมันเป็นมูราโน่เป็นแก้วเป่านะครับเนี่ยของอิตาลีอะไรเงี้ยนะฮะเล้งได้จากร้าน ที เจ Maxx นะครับที่อเมริกาที่นี่นะครับเส้นนี้รู้สึกประมาณแบบห้าสิบเหรียญอะไรเงี้ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเองราคาแบบไม่แพงมากมันลดราคาอยู่จากราคาป้ายรู้สึกว่าประมาณแบบ ร้อยเหรียญได้อะไรประมาณเนี้ยเส้นละ สามพัน กว่าบาทแล้วมันลดราคาแล้วไม่มีอยู่แล้วก็เออซื้อมานะครับมันก็น่ารักดีเนี่ย นะครับหลายๆคนคงเห็นในแบบว่า รูปล่าสุดที่ใช้ถ่ายอะไรเงี้ยเออก็เส้นนี้นะครับคนถามมาเยอะมากๆนะจ๊ะต่อไป อันนี้อ๋อสีดำอันนี้ก็คือใส่มานานอันนี้ก็คือร้อยเองจ้ะ ก็คือไม่มีอะไรคือเล้งก็คือจะเป็นคนร้อยสร้อยเองด้วยอ่ะทุกคนมันก็เลยแบบนะ ก็ของเป็น Betsey Johnson เหมือนกันนะครับเนี่ยแบรนด์ที่นี่ นะครับมันก็จะเป็นแบบคริสตัลสีแบบว่า rainbow คริสตัลอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่ารักดีใส่ขำๆได้นะครับเส้นละแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แพงมากอือฮึ แล้วก็อ่ะเส้นต่อไปคือเส้นนี้เส้นอลังการของเล้งเส้นนี้คือชอบมากรักมากนี่ มันจะประมาณนี้ครับ ป่ะ มีความอลังนะครับเส้นนี้ก็คือเอ่อของ katespade เส้นนี้คือซื้อที่เมืองไทยนะครับไม่ได้ซื้อที่อเมริกา นี่ สวยปะ สวยมากเห็นปุ๊บคือแบบลองจะเอากรีดนะครับ แล้วก็อ่า <coughs> โอเค มันก็มีสร้อยตรงนี้อีกก็คือ Chanel นะครับ ก็จะมี Chanel อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับพวกกุชชี่พวกอะไรที่บอกบาลองกุชชี่แล้วก็พวกแบบ Hermes อะไรเงี้ยอยู่ที่เมืองไทยหมดเลยไม่ได้เอามาด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อ่ะเนี่ย ก็จะมีสองเส้นนี้นะครับก็จะมีน้องมุกที่เพิ่งได้มาล่าสุดเส้นนี้ใช่ป่ะก็รักมากอะไรเงี้ยนะครับอืมหลายๆคนก็เห็นคือในบางคนชอบใส่มุกอะใส่มุกมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วก่อนที่ตอนนี้ทุกคนแบบจะแบบบ้าคลั่งใส่มุกกันเยอะๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ใส่มาสักพักจนแบบทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่พอเลี้ยงรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับสไตล์เล้งดีอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะเส้นนี้ที่ซื้อที่ช็อปไทยก่อนบินกลับมาล่าสุด นะครับ ก็เป็นเส้นที่น่ารักแล้วก็ใส่ได้หลายแบบที่เล้งเคยแบบว่าทำคลิปให้ดูเนาะตอน unbox ว่าแบบใส่แบบนู้นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีแล้วพอมันมารวมกับอีตัวไข่มุกเล้งอ่ะมันก็คือค่อนข้างที่จะดีมากๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดถึงพวก แหวน ต่างหูข้อมืออีกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็สร้อยก็จะมีประมาณนี้ครับที่เล้งใส่ประจำประจำอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็มันก็มันก็เยอะอยู่นะส่วนใหญ่มันจะเน้นหนักไปในทางของพวกมุกซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันใส่ง่ายอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนแบบเนี่ยใส่แล้วมันก็แบบไม่ได้อะไรมากมายอย่างเงี้ยนะครับเออมันก็แบบน่ารักดีก็จะประมาณนี้เนี่ยนะครับสร้อยของเล้งซึ่งเดี๋ยวไว้ถ้ากลับไปไทยได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะทำคลิปสร้อยที่เมืองไทยอีกเพราะว่ามันก็มีอีกหลายชิ้นที่แบบว่าเอออยาก present อยากพูดถึงอะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละคือถ้าเกิดใครแต่งตัวแนวไหนอะไรไปอ่ะเรามีความสุขอะไรเราก็ใส่ไปแต่งไปอะไรเงี้ยนะครับแค่ว่าให้มันถูกกาลเทศะเหมือนที่ทุกคนเขาพูดกันอ่ะจะแต่งอะไรก็ได้แต่แต่งให้เรามีความสุขเลยสิ่งสำคัญของเล้งคือแต่งแล้วมีความสุขสองคือแต่งแล้วให้มันถูกกาลเทศะไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยใส่ชุดที่มันแบบ มันไม่เหมาะสมกับแบบว่าสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็แต่งตัวให้เคารพสถานที่แค่นี้แหละมันเป็นเรื่อง basic เรื่องง่ายๆเรื่องเขาเรียกว่า common sense ที่ทุกคนอ่ะควรที่จะรู้กันอยู่แล้วแค่นั้นเองนะครับและอยากทำอะไรทำเลยจ้ะแค่นั้นเองนะครับมีความสุขแล้วก็อยู่ในพื้นฐานที่ถูกต้องแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ยังไงเทปนี้นะครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ข้อมือนะครับต่างหูแหวนกันอีกแล้วกันนะครับโอเคยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับกับเทปนี้เดี๋ยวเจอกันเทปต่อไปนะครับบายครับ